นักศึกษาปริญญาเอก วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี ทำพิธีรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองเพนียด เพื่อเตรียมทำวิทยานิพนธ์การแสดงแสงสีเสียงเรื่องพระนางกาไวเมืองเพนียด เก้า กรกฎาคม ขณะที่จังหวัดเตรียมจัดงานย้อนประวัติศาสตร์เมืองเพนียด วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่เมืองเพนียด ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายเจษฎาภรณ์ เอี่ยมอุไร นักศึกษาปริญญาเอก คณะศิลปนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ผู้ทำวิทยานิพนธ์ ควบคุมและกำกับการแสดงเรื่องประวัติศาสตร์พระนางกาไว เมืองเพนียด พร้อมด้วยนางสาวอรวรรณ คามวัน กัลยาณมิตร ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ได้จัดทำพิธี พิธีรำบวงสรวงพระนางกาไว เมืองเพนียด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลเตรียมการแสดงเรื่องพระนางกาไว เมืองเพนียด ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี นอกจากนี้ ทางคณะได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของโรงเรียนวัดทองทั่ว จำนวน สิบห้า ทุน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีจำนวน สิบ ทุน ซึ่งภายหลังพิธีรำบวงสรวงแล้วเสร็จ ฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของจังหวัดจันทบุรี นางมนัสศรี ตันไล วัฒนธรรมจังหวัดได้กล่าวว่าทางจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนก็ได้มีการเตรียมการจัดแสดงแสงสีเสียง เพื่อส่งเสริมฟื้นฟู อนุรักษ์ และประชาสัมพันธ์ประวัติศาสตร์เมืองเพนียด ที่มีในพื้นที่นี้มากกว่า หนึ่งพัน ปี โดยจะจัดงานในรูปแบบย้อนประวัติศาสตร์ส่งเสริมประเพณี วัฒนธรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเมืองเพนียดเป็นชุมชนโบราณที่พบหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ที่สำคัญจากการจารึก ภาษาขอมอายุราว พศแปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ได้กล่าวว่าบริเวณที่ตั้งโบราณสถานเพนียดนั้น เดิมเป็นที่ตั้งเมืองจันทบุรีในยุคแรก ซึ่งอารยธรรมขอมมีบทบาทและเผยแผ่ขยายความเจริญในภูมิภาคนี้ โดยมีเจ้าผู้ครองนครทำการปกครองอย่างเป็นอิสระ ได้มีการติดต่อกับอินเดียและรับเอาวัฒนธรรมของอินเดียเข้ามาใช้ในวิถีชีวิต เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีเรือสำเภาผ่านไปมาค้าขายกับจีนและอินเดีย ดังนั้นชาวพื้นเมืองก็คือชาวชองและชาวขอม ลักษณะทั่วไปสภาพพื้นที่เป็นที่ลาดเทไปสู่ที่ราบลุ่มต่ำ ริมน้ำจันทบุรี โดยมีลำน้ำคลองนารายณ์และคลองสะบาบไหลลงมาจากเขาสะบาบ ลงไปเชื่อมกับแม่น้ำจันทบุรี เส้นทางน้ำเหล่านี้คงจะเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในอดีต อีกทั้งยังสร้างความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกทำให้เกิดสภาพที่เหมาะสมอย่างมากในการตั้งชุมชน ซึ่งน่าจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ สันนิษฐานจากขนาดของเมืองโบราณ และปริมาณวัตถุที่พบจำนวนมาก และหลายยุคสมัย โบราณสถานเมืองเพนียด มีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ หนึ่งพัน เมตร ยาวประมาณ สองพัน เมตร แนวกำแพงเมืองโบราณและคูน้ำเกือบทั้งหมดในปัจจุบัน ถูกเกลี่ยลงจนไม่สามารถสังเกตได้ เท่าที่หลงเหลืออยู่เป็นแนวคันดินด้านทิศใต้ของเมือง มีความสูงราว สาม เมตร มีความยาวราว ห้าสิบ เมตร ส่วนแนวกำแพงเมืองด้านทิศเหนือเดิม ถูกถนนสุขุมวิทตัดผ่านบางส่วน พื้นที่ภายในเมืองโบราณ ปัจจุบันเป็นบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม โดยด้านทิศตะวันออกของเมืองพื้นที่ส่วนใหญ่มีการขุดยกร่องเพื่อทำสวนผลไม้ ส่วนที่ลุ่มบริเวณด้านทิศตะวันตกเป็นพื้นที่ทำนา โดยถัดจากแนวกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตกออกมาจะเป็นที่ลุ่มต่ำมาก เช่นบริเวณบ้านศาลาแดง ในหน้าน้ำจะมีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง
ขาวจำรัส นางสาววชิรยา
ตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหาอิมะตาโอสีทังร้อยแปดท่านผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จะน้อมอัญเชิญท่านมากับพุทธเจ้า พรามจะปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ปลุกทางอิติกันไปประสูติจังหวัดมหาเพชรพลเมตตานะเมตตามหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์บรมครู ข้าพเจ้าจะ เกตจะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพณโอกาสนี้ด้วย สักการะบูชาพระแม่นางกาไวทีวี วจนังนมัสสาการิยา ชมทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวใครที่ได้พวงมาลัย
เข้าที่ชำระรถ แดงวิไล เออ วิ
สมนึก วิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน